มาดูยอก่อนนะครับทุกท่านนะครับมาดูยอกับผมเนาะว่า เมื่อวานนี้ผมให้อาหารอยู่ประมาณใบหนึ่งใบสองนะครับเช้านี้จะมีกุ้งอยู่ในยอไหมนะครับแล้วก็ ผมจะลงไปงมดูนะครับว่าผมจะได้กุ้งกี่ตัวนะครับจะได้กุ้งไหมนะครับมาดูกันนะครับผมเนาะก็กุ้งเขายอกับงมไม่ลงไปงมดูไม่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับ ลงไปงมดูจะรู้นะครับว่ากุ้งว่ากุ้งเรานี่ติดเยอะไหมนะครับทุกท่านนะครับ ก็มีอยู่สามตัวประมาณนี้นะครับอ่าก็อาหารก็หมดยอเลยนะครับ อาหารหมดยอเลยอันที่เป็นท่อนๆอย่างเงี้ยอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้นะครับอันนี้คือคือขี้เขานะครับขี้กุ้งกำกามนะครับทุกท่านนะครับนะครับ ก็กุ้งขาวรุ่นเล็กก็ไม่มีติดมานะครับเพราะว่า เอ่อ มันไม่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาสวิงตักดูนะครับว่าจะได้กุ้งขาวไหมนะครับนะครับ อ่ะโยนกุ้งกำกามลงไปก่อนเนาะนะครับ มาดูต่อกันเลยเนาะนะครับผมเอากำกามลงหมดแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าจะเข้ามาสักตัวไหมนะครับก็คือ สองหมื่นห้าพัน ตัวนะครับไม่ทราบว่าติดกี่ตัวนะหรือว่าจะตายหมดก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับทุกท่านนะครับปล่อยกุ้งนะครับผมจะเอา ยอกวาดพื้นไปอย่างนี้นะครับมันก็จะกวาดพื้นเรียบมานะครับทุกท่านนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือกุ้งมันน้อยนะครับ สองหมื่นห้าพัน ตัวกระบอกขนาดนี้นะครับบางทีก็ตายไปมั่งอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่เห็นสักตัวก็เป็นไปได้นะครับผมจะตักขึ้นมาจะกวาดขึ้นมา ถึงถึงถึงเสาคันที่ตั้งยอนะครับแล้วก็จะยกขึ้นนะครับ ก็ประมาณแบบนี้นะครับ ถ้าเขามีเขาจะโดดออกไม่ทันนะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมนะ มาดูกันนะครับว่าจะมีกุ้งขาวให้เห็นสักตัวไหมนะครับ ถ้ามีก็จะเท่าเส้นหญ้านะครับอ๋อไม่ติดนะครับทุกท่านนะครับ อืมมันอาจจะพื้นที่มันกว้างแล้วก็ลงกุ้งไปน้อยตัวนะครับนะครับหรืออาจจะตายหมดก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยเขาจริงๆนะครับนี่ เข้ามาแค่กำกำตัวเดียวนะครับอ่ะเนาะ ก็เห็นแค่กำกำตัวเดียวนะครับไอ้เจ้ามดแดงเขาอยากรู้อ่ะ เอา กระโดดเข้าป่าไปแล้วนะครับ มดแดงไม่เอาเลย มดแดงไม่เอากุ้งกระโดดลงน้ำไปแล้วนะครับ อ่ะโดดลงน้ำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไอ้เจ้ามดแดงเขาหาไม่เจอเนาะผมก็หาไม่เจอนะครับเขาก็โดดแล้วก็โดดอีกทีก็ลงน้ำไปแล้วนะครับ ก็ลงน้ำไปแล้วไม่เจอเนาะ อ่ะ ผมจะลงไปงมดูในน้ำนะครับ ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับจากผมดูยอมาแล้วนะครับนะครับก็มีเข้ายอมา สามตัวนะครับกุ้งกำกามนะครับทีนี้ผมจะลงมานะครับลงมาในน้ำนี้นะครับนะครับแล้วก็จะมางมดูนะครับว่าจะได้กุ้งไหมนะครับแล้วก็มันจะมีกุ้งไหมนะครับทุกท่านนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้กุ้งไหมนะครับนะครับ จะลอง งมเข้าๆดูก่อนนะครับทุกท่านนะครับ ว่าผมจะได้กุ้งไหมนะครับว่ามันจะมีกุ้งไหมนะครับทุกท่านนะครับ ก็ พอดีเขาติดรากหญ้าอยู่นะครับเขาหนีไม่ทันเนี่ยนะครับทุกท่านนะครับ อ่าก็ได้กุ้งมาตัวหนึ่งเนาะเนี่ยนะครับเขาอยู่ริมริมคันนะครับก็น่าจะขุดดินอยู่นะครับเนี่ยได้มาตัวหนึ่งเนาะ ก็จะอยากจะรู้ว่ากุ้งติดไหมนะครับหนึ่งคือเอาแหเหวี่ยงดูแล้วก็สองก็ลงมาซาวดูแบบนี้นะครับจะรู้นะครับทุกท่านนะครับอาจจะลองลองดูตัวต่อไปเนาะนะครับปล่อยเข้าไปเนาะ จะลองดูตัวต่อไปนะครับเอา เดี๋ยวก่อนนะครับเอาริมริมนี้เนาะนะครับ เอาริมริมนี้กันแล้วกันนะครับ ริมริมนี้เป็นต้นไปแล้วกัน มีแต่กระโดดนะครับกระโดดกระโดดออกข้างนะครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะไว้ดูทีเดียว ได้มาสองตัวนะครับทุกท่าน ก็จะเมื่อเมื่อกุ้งมันเยอะนะครับลงไปงมก็จะเจอได้แบบนี้นะครับทุกท่านนะครับก็ ไม่น่าจะมีปิงนะนะครับก็คือ ถามว่าทำไมมันมีปิงนะครับปิงมันมากับตัวมังกรมากับเต่านะครับทุกท่านนะครับนะครับอยู่ในหลอดน้ำนะครับจะผ่านกองผมไม่ได้นะครับเนี่ยเนาะ อุ้ย อ่ะ ก็ตัวนี้ไข่นะครับก็ครึ่งทางแล้วนะครับตั้งแต่ผมลากมาปล่อยนี่ทุกท่านนะครับครึ่งทางแล้วครับนะครับนะครับครึ่งทางแล้วนะครับนี่เนาะ อ่ามดแดงเอาไหมอ่ะ ไอ้ มดแดงผมนี่ก็เขาก็อยากรู้อยากเห็นไปทุกอย่างไปนะครับทุกท่านนะครับให้ดูไอ้มดแดงเนาะนะครับ อ่ะเอาไหม มดแดงอ่ะมานี่อ่ะตรงนี้ ให้มดแดงดูอ่ะนี่เร็วอ่ะ อ่ะเร็วเร็วมา เร็วครับ เร็วครับ เขาก็ อ่ะ นี่ อยากเล่นก็อยากเล่นกลัวผมจับโยนน้ำก็กลัวผมจับโยนน้ำนะครับก็ อ่ะมาดูมาดูตรงคันยอตรงนี้นะครับมาดูใกล้ๆนี่นะครับใกล้ๆเลยนะครับนะครับเอาใกล้ๆเนาะ ตรงนี้นะครับว่าผมจะได้ไหมนะครับ อ่ะ ปากกล้องลงลึกๆหน่อยเดี๋ยวล้มนะครับอ่ะมาดูนะครับว่าผมจะได้งมตรงนี้ได้ไหม มันจะมีกุ้งเยอะแยะทั่วไปนะครับทุกท่านนะครับคือลงงมปุ๊บมันก็ได้ตัวเลยนะครับ อ่ะหลุดมือ อ่ะหลุดมือนะครับ อ่ะหลุดมือไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้เนาะ หลุดมือไปแล้วนะครับ คือบางทีก็จับเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับเขาก็เร็วนะครับครับก็ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็มาดูกันนะครับทุกท่านนะครับว่าผมจะลงไปถ้ามีกุ้งนะครับผมจะลงมามุดที่ ที่หลักที่ปักอยู่ตรงนี้ทุกอันนะครับทุกอันเนาะนะครับผมจะลองมุดน้ำจับมาให้ทุกท่านดูนะครับว่าผมจะจับมาได้ไหมนะครับมาดูนะครับว่า กุ้งคือมันเยอะมากนะครับทุกท่านนะครับคือมันเยอะมากตามพื้นบ่อนี่ก็มีริมริมข้างก็มีนะครับขุด อ่าขุดฝั่งขุดลากปาล์มผมริมตลิ่งพังบ้างก็มีนะครับอยู่ทั่วไปนะครับทุกท่านนะครับด้วยความเยอะของเขานะครับเพราะว่า ก็แปดสิบโลก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะนะครับจริงๆแล้วบ่อขนาดนี้ก็ใส่แค่หกสิบโลนะครับแต่ผมใส่ถึงแปดสิบนะครับเพราะว่ากุ้งของเราเองเนาะนะครับก็ มาดูนะครับว่าผมจะมุดน้ำแล้วก็จะลองจับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับมามาดูกันนะครับ เสาแรกได้มาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับก็โยนเข้าไปเนาะนะครับ มาดู เสาอันต่อไปบ้างนะครับว่าจะได้ไหมนะครับมาดูนะครับ หลุดมือนะครับ หลุดมือมาดูอันต่อไปเลยนะครับ ไม่เจอนะครับ มาดูอันนี้ต่อเลยเนาะ มันจะขุดหลุมนะครับทุกท่านนะครับขุดหลุมแล้วก็อยู่กับเสาหลักนะครับ ไม่มี เดี๋ยวผมข้ามมาฝั่งทางนี้นะครับ ก็เดินเหยียบกุ้งอยู่นะครับทุกท่านนะครับ ดูอันนี้บ้างเนาะ เจอแต่หลุมเขานะครับจับไม่ทันนะครับมาดูอีกแต่ว่า จับเขาไม่ได้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมุดจากนี้ไปกล้องดูนะครับว่า จะซาวไปจะท่วนครับว่าผมจะจับกุ้งได้ไหมนะครับมาดูกันนะครับ ไปถึงกล้องเลยเนาะ ก็ได้ ข้างๆหลังกล้องมาตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับปล่อยเข้าไปนะครับก็ ประมาณนี้นะครับบ่อลูกนี้นะครับมาดูอีกลูกหนึ่งบ้างนะครับน้ำจะน้อยกว่านี้นะครับน้ำที่ ไม่เยอะนักนะครับแล้วก็ ผมวิทน้ำออกไปแล้วปล่อยกุ้งขาวนะครับไปดูกุ้งขาวกันเลยครับว่าจะเจอ